ส้มตำภูเก็ตนะคะนี่ค่ะมะละกอเนี่ยจริงๆแล้วต้องใช้แบบนี้นะก็คือเป็นเขาเรียกว่า มีสีเหลืองๆใกล้ๆสุกแล้วใช่ไหมคะ ค่ะอย่างนี้ถึงจะอร่อยเพราะว่าถ้าเขียวเกินนี่มันจะแข็งมันจะไม่อร่อย
เข้าปากไม่ใช่เอาปากไปไว้
ส้มตำภูเก็ตก็จะมีพริกสด มีปลาชิงช้าง คั่ว แล้วก็ชิงช้างสด
หัวกระเทียม
กระเทียมแล้วก็ที่สำคัญก็จะมีพริกไทยนะมีน้ำตาลปี๊บ ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีกะปิด้วยนะ ส้มตำที่นี่ใส่กะปินะแล้วก็ มะนาวกินกับ ตัวนี้ใบ
ใบ ยอดมัน
มันสำปะหลังนี่ยอดมันสำปะหลังต้องกินกับตัวนี้นะแล้วก็มีผักบุ้ง แล้วก็มีใบชะพลู เดี๋ยวให้คุณยายตำให้สักหนึ่งจาน ไม่เผ็ดมากค่ะ ได้กินแล้ว นี่ ส้มตำที่นี่ใส่พริกไทยกับกะปิด้วย อ้าว นี่ ได้แล้วค่ะ ส้มตำภูเก็ต นี่ค่ะได้มาแล้วนะคะส้มตำภูเก็ตค่ะโรยด้วย ชิงช้างคั่วนะคะชิมก่อนชิมก่อน ใส่ซอสเปรี้ยวนะคะมันจะออกเปรี้ยวจริงๆค่ะ มันจะหอม มันจะมีกลิ่นพริกไทยแล้วก็กะปินะคะที่นี่จะใช้กะปิแทนน้ำปลา ให้ดีก็ต้องกินกับนี่ใบชะพลูหรือไม่ก็ ยอดมันสำปะหลังนะกินใบชะพลูก่อนนะ ไม่น่าเชื่อว่าจะอร่อย เข้ากันดีเลยค่ะ มาลองส้มตำ